ผมก็บ่ถนัดไปได้ดิประวัติยังคันใหญ่ไหมมานำโอ้ยคักกว่ายังแล้ว มันเป็นอ้ายมันซ่าเพิ่นทำเสือบ่อยู่นี่ ทางนี้ทำเสือ ทางนี้มันเป็นทำเมียงทำ ยังหมู
โอ้บางวันนั้นเนี่ยเขาเจ้าเพิ่งตัดเป็นบ่คะ
แม่นเขาเจ้ากับชาวบ้านนะร่วมกันนั่นล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเข้ามางวดนั้น
นี่อันถ้าหมู่นี่ก็เอาไปเฮ็ดนั่นบ่ธรรมดาเด้อนี่ เอาไปเฮามาหาเจาะเอามันนี่ ไปเฮ็ดแก้พระ
นี่มันเอาไว้
เอาสอบถามนี่คือหมองนี่คือหมองไหนนี่
มองนี่บ่เอิ้นทำเอิ้นนี่เอิ้น ทำฤาษีตัวนี้ทำฤาษี
ประวัติเป็นบ้างไหนก่อน
ประวัติทำนี่บ่ครับ
ประวัติวัดนี่ไหม
ประวัติวัดนี่อันนี้ที่จำความได้เนาะคือพระอาจารย์จวนนี่เพิ่นมาเห็นเพิ่นมาสั่ง
มันมีหนังสือบันทึกมีอยู่
มีหนังสือแต่ว่ามันเฮาจำบ่ได้แล้ว
ปี 2500
บอกไม่ว่าเป็นไหนประวัติวัดถ้ำจันทร์เป็นไหนก็ผู้ฟังไม่กันเลย
วัดถ้ำจันทร์นี่ก่อนที่เป็นมานี่หลวงปู่จวนเพิ่นเป็นผู้มาก่อตั้ง ตั้งแต่พ.ศ. 2502เพิ่นย้ายมาจากดงหมอทอง เพิ่นมาก่อตั้งที่นี่พาญาติโยมมา ลำบากหลายแตะกี้สร้าง